ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี สวัสดีครับ พบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังเคยมีโมเมนต์ที่รู้สึกว่าตั้งข้อสงสัยครับว่าเอ๊ะสิ่งที่ตัวเราทำอยู่เนี่ย มันมีคุณค่ามันมีความหมายจริงๆหรอ แล้วมันจะสร้าง Impact อะไร ให้กับผู้คนได้จริงๆหรือเปล่า คำถามแบบนี้ผมก็เชื่อว่าพอพูดขึ้นมาปั๊บนะครับก็อาจจะคุณผู้ฟังหลายท่านก็อาจจะคุ้นๆนะอาจจะเคยมีโมเมนต์แบบนั้นบ้างผมเองก็เคยมีความรู้สึกแบบนั้นครับ แล้วก็ครั้งล่าสุดนะครับที่ผมได้มีโอกาสสัมผัสกับคำถามนี้ครับ ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวผมเองครับแต่มันเกิดขึ้นจากการที่มีน้องคนหนึ่งครับที่เขากำลังจะเรียนจบนะครับ แล้วก็เรียนอยู่ในคณะด้านการตลาดแล้วกันนะครับในมหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งหนึ่งเลยครับแล้วก็กำลังจะจบครับแล้วก็เธอก็ได้ไปฝึกงานนะครับก็ฝึกงานในองค์กรแบบโอ้โหชั้นนำระดับประเทศเลยครับ แต่ว่า สิ่งที่เธอให้ feedback กับผมมาครับเธอบอกว่าเนี่ยเรียนการตลาดมาแล้วแต่พอได้ไปฝึกงานมาแล้วรู้สึกไม่ชอบเลย พอได้ไปฝึกงานกับบริษัทที่เป็น consulting firm นะฮะบริษัทให้คำแนะนำที่ปรึกษาทางด้านธุรกิจเนี่ย รู้สึกว่ามันน่าสนใจกว่าผมก็เลยตั้งคำถามว่าเอ้า แล้วทำไมทำไมเราถึงรู้สึกอย่างนั้นนะครับ น้องก็อธิบายว่าไอ้การตลาดที่เขาได้ไปลองทำเนี่ย มันรู้สึกมันเดิมๆแล้วก็ตั้งคำถามว่ามันมันจะมี impact จริงๆเหรอมันได้ทำแต่เรื่องเล็กๆอะเรื่องใหญ่ๆไม่เห็นจะได้ทำเลยนะครับ ผมก็รู้พอเขาพูดขึ้นมาผมก็นึกย้อนกลับไปตอนที่ผมยังเป็น เด็กๆตอนที่เพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆแล้วก็ได้เข้าไปทำงานในบริษัทใหญ่ๆนะครับ ก็ตอนที่เรียนจบกำลังจะเรียนจบเนี่ยก็รู้สึกหมายมั่นปั้นมืออุ้ยถ้าเรามีโอกาสได้ไปทำงานในบริษัทใหญ่ๆนะ มันน่าจะตอบโจทย์ของเราแน่นอน เราน่าจะได้มีโอกาสได้ทำแคมเปญหรือได้ทำ อะไรที่มันสร้าง Impact โดยใช้งบประมาณสูงๆแล้วมันก็เป็นอู้ ทำทีใน Impact ระดับประเทศ แต่พอไปทำจริงๆมันก็โอกาสน้อยมากครับแทบจะ นานๆจะได้ทำอะไรแบบนั้นสักทีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะฮะนั่งทำโบรชัวร์นั่งทำอัปเดตเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นอะไรที่เราก็รู้สึกว่า บางทีแอบคิดไม่ได้ว่าน่าเบื่อจังเลยที่เราทำมันมีคุณค่าจริงๆหรือเปล่านะครับ พอถึงตรงนี้ครับผมก็เลย ถามคำถามน้องเข้าไปนิดนึงว่าในฐานะที่เป็นการตลาดเนี่ย มีใครเป็นไอดอลนะครับ อ่านหนังสืออะไรบ้างหรือเปล่านะครับน้องก็บอกว่าโอ้ไอดอลของเขานะคะ ก็คือเอ่อการตลาดวันละตอนอ่าการตลาดวันละตอนก็ ก็สนิทกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือคุณหนุ่ยนะฮะณัฐพลม่วงม่วงธรรมเนี่ยนะครับ ก็พอได้ยินอย่างนั้นครับ ผมก็เลยถามน้องว่าเอาไหมล่ะ เดี๋ยวพี่จะลองทักไปแล้วก็เชิญพี่เข้ามาคุยกับน้อง ก็ต้องบอกงี้ตอนที่คุยกับน้องเนี่ยนะฮะต้องขออภัยไม่ได้เท้าความนะคุยผ่านซูมกันอยู่นะครับ บอกเอาไหมเดี๋ยวพี่ทักเข้าไปถ้าพี่เขาสะดวกเนี่ยเดี๋ยวเชิญมาให้มาตอบคำถามของน้อง ข้อสงสัยของน้องเนี่ยให้ไอดอลของน้องมาตอบเลยดีกว่านะครับ ผมก็เลยทักไปนะฮะที่หลังไมค์ของคุณหนุ่ยนะครับ ทักไปอ้าวคุณหนุ่ยว่างอยู่พอดีฮะ นะครับ คุณหนุ่ยก็เลย ผมไม่ได้บอกอะไรด้วยนะว่าคุณหนุ่ยเข้ามาคุยบอกคุณหนุ่ยว่างอยู่ไหมมาคุยกับน้องๆหน่อย คุณหนุ่ยก็น่ารักมากนะครับด้วยความเป็นเพื่อนกัน กดโป้งเข้ามาปั๊บเจอน้องๆ ผมก็เพิ่งจะอธิบายเขาว่าน้องๆเหล่านี้เป็นใคร background เป็นอะไร แล้วก็อาเท้าความให้ว่ามีน้องการตลาดคนหนึ่งครับมีคุณหนุ่ยเป็นไอดอลครับ แต่ว่าตั้งคำถามว่าเนี่ยไม่อยากจะทำด้านการตลาดเลยเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรที่มันมี Impact ตั้งข้อตั้งคำถามอะว่าไอ้ตัวถ้าตัวเองไปทำงานด้านการตลาดในสายอาชีพการตลาดจริงๆอ่ะมันจะมีคุณค่าจริงหรือนะครับ คุณหนุ่ยก็ ให้คำตอบที่ผมเองก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ แล้วผมก็เห็นด้วยกับคุณหนุ่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คือมันก็เป็นสิ่งที่ผมคิดมาแบบนี้แหละ แต่อาจจะอธิบายได้ไม่ดีเท่าคุณหนุ่ย คุณหนุ่ยก็บอกว่า คือต้องตั้งคำถามก่อนว่าไอ้ impact ที่เราว่าเนี่ยมัน quantify ออกมาได้เป็น ตัวชี้วัดแบบไหน impact ของคุณคือเป็นตัวเลข เป็นจำนวนผู้ติดตาม เป็นงบประมาณที่ใช้ หรือเป็นอะไร ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งตัว เค พี ไอ หรือตัวเป้าหมายเนี่ยชัดเจนเนี่ยเราก็จะเอาแต่ตั้งคำถามว่ามันมี Impact จริงหรือเปล่า แต่ทีนี้ประเด็นมันไม่ใช่ว่าคุณจะต้อง quantify ออกมา แล้วก็ต้อง เอ่อให้มันตอบโจทย์คุณอย่างเดียว ประเด็นสำคัญเลยคือว่า ก่อนที่เราจะไปทำอะไรเรื่องใหญ่ๆได้เนี่ยมันต้องทำเรื่องเล็กๆให้ได้ก่อน แล้วเรื่องใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ย มันเกิดจากองค์ประกอบเรื่องเล็กๆๆๆๆรวมกัน และคุณหนุ่ยก็ตบท้ายด้วยเรื่องเล่าที่ว่าคุณหนุ่ยเล่าเรื่องปากกา ซึ่งผมว่าเรื่องนี้ดีมากครับ คุณหนุ่ยบอกว่าตั้งแต่สมัยทำงานใหม่ๆแล้วนะครับ คุณหนุ่ยเนี่ยจดทุกอย่างเลยครับ จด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 แบบสารพัดจดเลยนะครับ แล้วก็เก็บปากกาไอ้ด้ามที่เขียนจนหมึกหมดเนี่ยเก็บเอาไว้นะปัจจุบันเนี่ยสี่สิบห้าสิบแท่งแล้วนะครับ คุณหนุ่ยบอกว่าปากกาด้ามหนึ่งเนี่ยคุณรู้สึกว่าโหมัน เขียนได้เยอะมากๆเลยกว่าหมึกจะหมดโอ้ยเป็นไปไม่ได้เลยส่วนใหญ่หายก่อน คุณหนุ่ยบอกเขาไม่ได้ทำปากกาหายครับ ปากกาที่เขาเขียนเขาเขียนจนหมึกหมดแล้วเก็บไว้ทุกด้าม สี่สิบห้าสิบด้ามเนี่ยเขาจดเยอะจริงๆ แล้วเขาอยากจะบอกว่าไอ้สุดท้ายสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเกิดจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาทำเนี่ยแหละครับเขาจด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 ย้อนไปถึงไอ้เพจการตลาดวันละตอนของเขาที่ตอนนี้คนติดตามกันเป็นแสน แล้วก็เวลาที่เขาออกเรื่องบทวิเคราะห์อะไรมานี่คนก็ไปแชร์ต่อกันโอ้โหเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยนะครับ ก็เกิดจากเรื่องเล็กๆที่เขาทำเมื่อก่อนนี้มาก่อนครับเขาเล่าให้ฟังว่าเพจการตลาดวันละตอนของเขาเนี่ยเมื่อก่อนเขาเขียนบทความเนี่ยนะครับก็ ไม่มีคนติดตามกว่าจะมีสปอนเซอร์หรือคนสนับสนุนเข้ามาเนี่ยปาเข้าไปตอนที่ห้าร้อยแล้วครับ คุณผู้ฟังลองคิดดูนะฮะ คุณหนุ่ยเนี่ยต้องเขียนบทความทุกวัน วันละตอนวันละตอนไปเรื่อยๆประมาณห้าร้อยตอนห้าร้อยตอนนี่ปาเข้าไป สองสาม ปีนะครับ กว่าจะถึงจุดที่มีคนมาสนับสนุนและเห็นคุณค่าของมัน คืออาจจะมีคนเห็นคุณค่าแหละ แต่ถ้าพูดตรงๆในสายของ Content Creator ที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ย คุณค่าเนี่ยบางทีก็คือต้องหมายถึงผู้สนับสนุนด้วย ไม่งั้นบางทีเห็นคุณค่าเห็นคุณค่าก็เห็นคุณค่าหมดแหละ แต่บางทีเนี่ยเห็นคุณค่าก็ต้องมีการสนับสนุนตามมาด้วย มันจะได้รู้สึกว่าเออคุณค่ามันจับต้องได้ด้วยบ้าง เพราะยังไงมันก็ต้องกินต้องใช้ถูกไหมครับ นั่นแหละฮะ ประเด็นเรื่องนี้น่าสนใจมากว่า คนในบางทีเนี่ยครับเรามักจะเผลอให้คุณค่ากับการทำเรื่องใหญ่ๆอย่างเดียว โดยลืมความสุขที่ได้จากการทำเรื่องเล็กๆทุกๆวันทุกๆวันไป แล้วพอเราคาดหวังครับว่าเราจะได้ทำเรื่องใหญ่ๆที่มันมี Impact นะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทุกคนจะได้ทำเนี่ย พอเราไม่ได้ทำครับ เราก็เผลอมีความทุกข์เข้ามาแทรกโดยไม่ตั้งใจครับ ทั้งที่จริงๆไม่ควรเลยครับ ถ้าเกิดเรามีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆทุกวันทุกวันของเราได้เนี่ย ไม่ต้องมอง Impact ใหญ่ก็ได้ครับ อย่างผมเนี่ยเวลาที่ผมเล่าเรื่อง จะเป็นช่วง เจ็ดโมงครึ่งใน Mission Daily Report นะครับ หรือจะเป็นพอดแคสต์ของผมเองก็ตามเนี่ยครับ ผมไม่เคยนั่งคิดเลยครับว่าจะมีคนเป็นแสนฟังอยู่หรือเปล่าครับ ผมรู้สึกว่าถ้าเรื่องนี้ผมเล่าแล้วมีคนได้ประโยชน์สักคน สองคน สิบคน ยี่สิบคน ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ผมได้ทำประโยชน์แล้ว และผมมีกำลังใจอยากทำด้วยครับ ต้องต้องพูดกันตามตรงนะครับ ด้วยเหตุผลกลใดอะไรล่ะครับ ที่ทำให้ผมต้องมาอยากทำตรงนี้ ถามว่าเป็นเงินหรือเปล่าต้องเรียนตามตรงนะครับ ไม่ใช่นะครับ ผมทำมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็คือเกือบจะเข้าสองร้อยตอนแล้ว ผมยังไม่มีผู้สนับสนุนอะไรเลยนะครับ แต่ผมต้องผมยังมีความสุขที่จะใช้เวลาเป็นชั่วโมงในแต่ละวันมาหาข้อมูลนะครับ แล้วก็นึกถึงว่าผมอยากเล่าเรื่องอะไรในวันนี้ตอนนี้ ผมคิดว่าเรื่องนี้แหละครับสำคัญนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าใน อี พี นี้ก็อยากเอาเรื่องนี้มาแบ่งปันครับ แล้วคิดว่าถ้ามันเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังแม้แต่คนเดียวก็ตาม ผมก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆที่มันช่างยิ่งใหญ่สำหรับผมเหลือเกินครับ ถ้ามันทำให้คุณผู้ฟังมีความรู้สึกที่ดีมากขึ้น มีกำลังใจมากขึ้น หรือผมเชื่อนะครับ คุณผู้ฟังก็อาจจะได้ ผมก็อาจจะได้มีโอกาสไปเป็นคนที่พลิกชีวิตของคุณผู้ฟังบางท่าน ด้วยเรื่องเล่าบางตอนของผม แบบที่ผมเองก็ได้รับจากการที่ผมฟังเรื่องเล่าของคนอื่น หรืออ่านหนังสือของคนอื่นเช่นเดียวกันครับ ผมบางเรื่องบางราวที่ผมได้รับมาก็พลิกชีวิตผมเลยเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกเรื่องเล็กนะครับ เรื่องเล็กมันคือ snowball effect ครับ ที่พอเราทำไปเรื่อยๆครับ มันจะกลิ้งหมุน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 ไป เคยดูการ์ตูนใช่ไหมครับ ลูกมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ พลังของเรื่องนี้ยิ่งใหญ่จริงๆครับ และผมอยากจะฝากไว้ว่าความสุขที่แท้จริงมันคือความสุขเล็กๆที่เราสัมผัสมันได้ในแต่ละวันครับ ไม่ใช่การนั่งเฝ้ารอความสุขขนาดใหญ่ ที่ชีวิตหนึ่งนานๆมันจะเกิดกับเราสักที และเราต้องทนอยู่กับความทุกข์ความไม่พอใจ ความรู้สึกที่ว่ามันขาดอะไรไปสักอย่างในชีวิตกว่าที่เราจะไปถึงจุดๆนั้น ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี